ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้เป็นเจ้าของประเทศไทยทุกท่านครับ เปิดโผ ยี่สิบ อันดับมหาเศรษฐีชาวไทยที่บิ๊กตู่เตรียมล่อนจดหมายให้ร่วมสู้โควิด สิบเก้า หนึ่งในนั้นมีชื่อทักษิณชินวัตรร่วมอยู่ด้วย จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของไทยได้ออกมาแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย โดยระบุว่าได้เตรียมทำหนังสือเปิดผนึก ยี่สิบ ฉบับถึงอภิมหาเศรษฐีที่รวยติดอันดับของประเทศไทยให้ร่วมสู้เป็นทีมประเทศไทยฝ่าวิกฤตโควิด ยี่สิบ อันดับจากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Forbes Thailand ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบไปด้วย
พี่น้องเจียรวนนท์มูลค่าทรัพย์สิน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยอยู่ในกลุ่มธุรกิจอาหาร เฉลิมอยู่วิทยามูลค่าทรัพย์สิน สองหมื่นสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกแสนหกหมื่น ล้านบาท อยู่ในธุรกิจเครื่องดื่ม นายเจริญสิริวัฒนภักดีมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มและอสังหาริมทรัพย์ ตระกูลจิราธิวัฒน์มูลค่าทรัพย์สิน เก้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ธุรกิจค้าปลีก สหรัฐรัตนาวดีมูลค่าทรัพย์สิน หกพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าประมาณ สองแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจพลังงาน อัยวัฒน์สิริวัฒนประภามูลค่าทรัพย์สิน สามพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจรีเทล หรือธุรกิจค้าปลีก ประจักษ์ตั้งคารมวรกุลมูลค่าทรัพย์สิน สามพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจสีทาอาคาร ตระกูลโอสถานุเคราะห์มูลค่าทรัพย์สิน สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่ม วานิชชัยวันมูลค่าทรัพย์สิน สองพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยอยู่ในกลุ่มธุรกิจประกันชีวิต ชูชาติเพชรอำไพและดาวนภาเพชรอำไพมูลค่าทรัพย์สิน สองพันหกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจการเงิน นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถมูลค่าทรัพย์สิน สองพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจการแพทย์และโรงพยาบาล ฮาราลิงนักธุรกิจชาวเยอรมันที่ทำธุรกิจในไทย มูลค่าทรัพย์สิน สองพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ทำธุรกิจหลากหลาย กฤษรัตนรักษ์มูลค่าทรัพย์สิน สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจสื่อ คีรีกาญจนพาสมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจขนส่ง สื่อโฆษณาและอสังหาริมทรัพย์ สันติภิรมย์ภักดีมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มและอสังหาริมทรัพย์ ทักษิณชินวัตรมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มเป็นนักลงทุน วิชัยทองแตงมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาท เป็นนักลงทุน สมโพธอานหูในมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจพลังงาน ฤทธิรักษ์โกเมนมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจอาหาร และคนสุดท้าย สุภลักษณ์อัมพุทธมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท อยู่ในกลุ่มธุรกิจรีเทล
และที่น่าจับตามองที่สุดก็คืออันดับที่ สิบหก คือนายทักษิณชินวัตร ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่อยู่ในประเทศไทย แต่ก็ถือว่าติดหนึ่งในสิบ อภิมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศไทย ฝากติดตามช่อง ถ้าท่านใดที่ชอบ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ขอบคุณครับ